สวัสดีครับ ที่นี่คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี วันนี้เรามาหาหมูเด้งครับ หรือฮิปโปแคระ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่โซนที่เป็นฮิปโปทั้งหมดนะครับ ก็จะมีฮิปโปทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มองไปไกลนู่นจะเห็นฮิปโปตัวใหญ่ๆนั่นคือฮิปโปพันธุ์ปกติครับที่เป็นตัวใหญ่ ส่วน เจ้าพันธุ์เดียวกับหมูเด้งก็จะเป็นพันธุ์แคระนะครับ ซึ่งเรากำลังเดินทางเกือบจะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเจอกับดาราดังแห่งสวนสัตว์แห่งนี้แล้วนะครับ ข้างหน้าครับก็จะมีมองเห็นคนที่กำลังลุมล้อมกันอยู่ ณ จุดนั้นก็จะเป็นที่อยู่ของเจ้าหมูเด้งครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่อยู่ของเจ้าหมูเด้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ณ ที่อยู่ของเจ้าหมูเด้งจะมีผู้คนรายล้อมเต็มไปหมด ที่มาถ่ายรูปถ่ายอัดคลิปวิดีโอเจ้าหมูเด้งกัน ซึ่งกว่าจะได้คลิปมาก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ ขอแนะนำ เส้นทางการเดินทางมาหาหมูเด้ง ซึ่งที่อยู่ของหมูเด้งจะอยู่ไม่ห่างจากที่จอดรถ ซึ่งจะใช้ระยะทางประมาณ 600-700 เมตร ซึ่งเป็นการคาดเดาเองของผมนะครับ วิธีการเดินทาง ก็จะมีรถกอล์ฟสำหรับให้เช่านะครับ แล้วก็มีรถ EV ด้วยนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมต้องการมาหาหมูเด้งอย่างเดียว ก็ใช้วิธีการเดินครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากนะครับ ก็มาถึงจุดหมายอย่าง รวดเร็วนะครับ ส่วนความน่ารักของเจ้าหมูเด้ง ท่านผู้ชมก็สามารถดูในคลิปได้ต่อเรื่อยๆเลยนะครับ